คุณจะแต่งตัวไปสมัครงานยังไงที่จะทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพและน่าเชื่อถือ วันนี้ครูเคทอยากนำไอเดียง่ายๆมาให้ทุกคนเลย และอยากให้ทุกคนนั้นไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่มีอยู่ ในคลิปนี้ครูเคทจะใส่เป็นเขาเรียกว่า pantsuit ก็คือเป็นเสื้อ blazer กับกางเกงคลาสสิกที่เป็นสีเดียวกัน เนื้อผ้าเดียวกัน ใครมี pantsuit สีไหนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะ แต่ขอให้เป็นสีสุภาพ เช่นสีดำ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำเงินเข้ม สีเทา ในคลิปนี้ครูเคทใส่เป็นสีน้ำตาลอ่อน ส่วนด้านในครูเคทใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนกุด ครูเคทรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรียบร้อยแต่ไม่อึดอัด เพราะการที่เราใส่เสื้อสูทหรือ blazer ทับเนี่ย ถ้าคุณใส่เป็นแขนยาวด้านในเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือร้อนได้ สิ่งต้องห้ามคือคุณห้ามใส่เสื้อแขนกุดหรือกระโปรงสั้นไปสมัครงานเด็ดขาด สีเสื้อด้านในก็คุมโทนให้มันเป็นสี neutral สีดำ สีขาว สีน้ำเงินเข้ม สีเทา ซึ่งเป็นสีที่กลางๆและดูสุภาพเรียบร้อย เมื่อครูเคทใส่เสื้อแขนกุดสีขาวแล้วครูเคทก็คลุมทับด้วย blazer ซึ่งเป็นเนื้อผ้าและสีเดียวกับกางเกง เพิ่มความเรียบร้อยด้วยเข็มขัดเส้นเล็กๆ และรองเท้าคัชชูหัวแหลม คุณจะใส่เป็นสีน้ำตาลอ่อน สีเบจ สีน้ำเงินเข้ม สีเทา หรือสีดำ ก็ทำให้ลุคคุณนั้นดูเรียบร้อยมากๆ accessory สำคัญมากๆ คืออย่าใส่ accessory อันใหญ่ อาจจะเลือกเอาเป็นนาฬิกาเล็กๆ แล้วก็ต่างหูติดหู หรือเป็นสร้อยเส้นเล็กๆ กระเป๋าทรงคลาสสิกจะทำให้ลุคของคุณนั้นดูเรียบร้อยและสุภาพมากขึ้น ในลุคที่ 1 นี้เรียกว่า business look ในส่วนของเสื้อผ้านั้นคือ 100% ที่ดูทางการไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูทกางเกง คลาสสิก เสื้อแขนกุด รองเท้า และกระเป๋า ลุคที่ 2ครูเคทยังอยู่ในพื้นฐานเดิมอยู่ แต่จะปรับนิดนึงให้จาก business look กลายมาเป็น business casual look ในสัดส่วนนี้ก็จะเป็นทางการ 80% casual 20% แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะใส่แบบไหนดี ให้ไอเดียแบบนี้คุณต้องเรียนรู้จากองค์กรที่คุณจะไปสมัครงาน ถ้าคุณอยู่ในสายงาน art ที่คุณจะต้องใช้ศิลปะ บางองค์กรเขาก็ให้คุณแต่งตัวที่มีความเป็น business casual look ได้ ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ เลยนะ ก่อนที่คุณจะไปสมัครงานที่ไหน คุณต้องศึกษา DNA ขององค์กรนั้น ๆ ให้ดี ลุคที่3ครูเคทแถมให้เนาะก็เป็นไอเดีย เรียกว่า smart casual look ก็คือเป็นทางการ 50% casual 50% ทุกคนดูสิว่ามันดูลงตัวมาก ๆ คุณสามารถใส่ลุคนี้ไปสมัครงาน ไปทำงาน ไปประชุม ไปพบลูกค้า และใส่ไปเที่ยวได้ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำอีกที คุณต้องรู้จากองค์กรที่คุณจะไปสมัครงาน ว่าเขาสามารถให้ใส่ business casual look และ smart casual look ได้หรือไม่สำหรับบริษัทใหญ่ ๆ บริษัทที่ทางการมาก ๆ โดยเฉพาะองค์กรราชการหรือรัฐวิสาหกิจครูเคทแนะนำให้เป็นลุคที่ 1 business look เท่านั้นนำไอเดียครูเคทไปประยุกต์ใช้นะ ถ้าคุณอยากจะได้การแต่งตัวที่เป็นภาษาสากลที่ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องประโคม คุณจะเป็นผู้หญิงที่สุภาพ เรียบร้อย มีความคิด และใส่พลังงานที่ดีลงไปในการแต่งตัว อันนี้แหละ first impression ถึงเกิดขึ้น ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ